เราแหบแหบไว้เลย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พี่แลมมี่อีสานรีวิวจ้า
จ้าวันนี้ก็น้องอุ้ยอีสานรีวิวจ้า
วันนี้พี่แลมมี่ว่าสิมาลักเลี้ยงควายน้องอุ้ยก็บ่ทันได้เลี้ยงดอกจ้าพี่น้องน้องอุ้ยก็มาฮอดก่อน <laughs> มื้อนี้เฮาสองคนว่าสิมาให้พี่น้อง มาเบิ่งควายหน้าฮักจ้านี่ล่ะตัวน้อยๆนี่อันที่แรกซื้อหยังก็อุ้ย
ต้นหนาวจ้า
ที่แรกซื้อต้นหนาวเอาไปเอามาได้ซื้อว่าพี่น้องบุญค่ำ
ได้ซื้อบุญคำย้อนตาจ้า
จ้ะ
ตาเพิ่นว่า เอาชื่อนี้ให้หลวงพ่อในเด้อว่าสั่นว่า
จ้ะ ตาน้องอุ้ยก็คือคุณพ่อของน้องอุ้ยจ้ะแล้วว่าอยากให้ซื้อน้องบุญค่ำ
จ้า เอาเอาน้องบุญคำเด้อว่าสั่น
จ้ะ
ก็เลยต้องได้ตามใจผู้เฒ่าจ้า
จ้ะตอนนี้น้องบุญค่ำอายุได้หกวัน
หก วันจ้า
จ้ะอายุในหกเมื่อกินนมเก่งเก่ง
อันแล่นสงสัยสิแล่นหัวเสียบลงขี้ดินซ้ายนี่ว่าเบิ่งทรง
คุณน่ะ น้องหันดังแบนเนาะ
<laughs> แม่นเนี่ย
แม่ออมสินก็กินหญ้า
ฮาวดีค่ะ
กินหญ้าดีดีเนาะ
จ้าแม่เราก็กินหญ้าบ่เลือกแต่
บุญคำเอ้ย
หกมือต่างตาบ่พอวัดจากที่พ่อวัดมาโอ้ก็ถือว่าน้ำนมแม่มันก็ดีเด้พี่แหลม
ดีอยู่
มันอ้วนไว้อยู่จ้านี่ดากมันทรงอันเนาะอันเนาะขึ้นแล้ว
อืม อืมป๊าดอันสะออนแก้มแล้วเนี่ย
จ้าแก้มแล้ว
แก้มบุญคำไหม
จำคักอีหลีแม่ก็ขนาดอ่องคอพี่แหลมอ่องคอตัวนี้เนี่ยเราจะเด่นกว่าอ้ายเราคัก
เนาะ อืม แม่น
อ่องคอเรา
ป๊าดขาวคัก
อ่องคอเราจะแตกแตกคนละฟังกับอ้ายเราจ้าเราก็สิสอดคอเราเราอีกอย่างนึงอ่องอ่องช่วงใบหูน่ะจ้าเราจะจะขึ้นมาหอด
อืม จ้ะ
หอดเหงาหูเลย
อยากเบิ่งใกล้ๆอยากเบิ่งน้องบุญคำใกล้ๆเด้บุญคำเอ
เราอั่นเราอยากตื่นแน่อยู่เพราะว่าแต่ไอ้เปิดกับบ่ค่อยได้บายแล้วเราสิลืมแต่แม่อุ้ยอย่างเดียว
้ย คุณแม่พี่น้องสะออนบ่จ้าแก้มจ้ำเนี่ยป๊าดขาวจานพานคุณน่ะอ่องคอกับขาว
อย่าอ่องคอแล้วเกือบ
โทษนะหน้าคืออ่อนเนาะ
ให้ให้ว่าอ่องคอแล้วช่วงช่วงใต้ค้างเนาะจ้ะช่วงคอแล้วน่ะมันจะสุดถึงกกหูเลย
อืม ป๊าดพอแล้วทายถอดออกให้คักเนาะ
จ้ะ
ลูกเจ้าเก่งแหมอาจารย์เอ
แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่พันธุ์อุ้ยเราก็ให้ลูกเกินโตอยู่จ้ะพี่แหลมบ่แม่นย่องของเจ้าของดอกพี่น้องจังแม่พันธุ์อุ้ยมันก็แค่ร้อยยี่สิบห้าหนึ่ง
แม่น พอพันพอสูงเท่าไหร่เจ้าเก่งอ่ะ
ร้อยห้าสิบ
เจ้าเก่งสูงร้อยห้าสิบ
บวกอยู่จ้ะแต่ว่าบ่ได้วัดโดนแล้ว
อืม แม่สูงร้อยยี่สิบห้าพ่อสูงร้อยห้าสิบ
จ้ะ แม่น
ลูกก็จังสี่ล่ะจ้ะพี่น้องนี่ล่ะ <laughs>
เลาซื้อเลาแล่นดีบ่
เมดเท่านั้นจ้ะความห่าวความซื่นเบิ่งแต่ดังแล้วเขียกขี้ดินออกลอกโลดน่ะนะ
มามามา บุญคำเอ้ยบุญคำเอ้ย
แม่ก็ดีจ้ะ
อืม
แล้วก็กินหญ้าเก่งคือเก่าบ่มีซึมบ่มีหยัง
น้ำนมเรามาดีบ่
ดีจ้ะดีแฮงคือเก่า
เอาชิ้นเอาชิ้น
ก็สิเป็นน้ำหนึ่งก็คือได้กรอกยาสตรีพร้อมแล้วก็ได้ฉีดยาบำรุงอีหยังซอยพร้อมล่ะจ้ะเพราะว่า
จ้าเอ๋
อีกจักหน่อยแฮ่งสิอ้วนดีเพราะว่าเกี่ยวข้าวใหม่ได้กินต่อเฟียงกินลูกข้าวก็สิมีโปรตีนขึ้นหลายกว่าเก่า
แม่น
แต่ช่วงนี้ก็ได้กินอึดกินอยากจักหน่อยนึงจ้ะเพราะว่ามันมันบ่มีหม่องให้ล่ามแล้ว
อีหล่าพาลูกกินยับยางดู
อันเราอยากลงน้ำ
เตี้ย
อุ้ยรู้จักอยู่ว่าเราอยากลงน้ำ <laughs> เราสายตาเราลงทุน
อันนี้บ่ห่างแม่จักเที่ย
บัวจ้ะ
ขี้อ้อนตัวค่อยน้อยขี้อ้อนเดี๋ยวเนี่ยอ้อนแม่บ่อยากไล่บ่อยากห่างแม่
มาพี่ดูมา
ควัน ควันดีบ่อุ้ยควันเรา
ควรจับฟังเดียวจ้ะแต่ว่าก็ถือว่าดีธรรมดาแต่ว่า
อืม
ถ้ามันถ้ามันอยู่ช่วงก้นมันก็สิดีอยู่มันบ่มี
จ้ะ แต่ว่าแก้มนี่โอ้ยเด่นชัดเลย
จ้ะ
แก้มเพิ่นน่ะขาวจันทร์คัน
ของอ้ายเพิ่นสิว่ามันแตกฝั่งซ้ายเท่าใดบุพี่แหลม
อืม
ของน้องบุญคำนี่สิแตกฝั่งขวาจ้ะสิบ่แตกซ้ำกันกับของพ่อเพิ่นของพ่อเพิ่นแบบแตกทั้งสองฝั่ง
อืมเจ้าเก่งก็ให้ลูกงามเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้เขาก็ยังบ่ได้ขายเจ้าเก่งไปใส่ดอกจ้ะพี่น้อง
บ่เดี๋ยวพี่น้องสิได้เห็นอยู่สิได้เห็นเจ้าเก่งอยู่จ้ะ
เอาไว้ถ้าเบิ่งทำแยง จ้ะ
เดี๋ยวพี่แหลมดึงเสือกปล่อยลงน้ำ
มามามา
เดี๋ยวมอบหน้าที่ให้สาวสวยเลี้ยงควาย
อึสอึสอ้ายลงน้ำลงท่าพาลูกไปกินน้ำกินท่าคือว่ามือหนึงลอยไปอยู่กลางมันพุ่นน่ะ
หน่วยใหญ่เหรอจ้าสาหน่วยใหญ่ละร้อยไปอยู่กลางเลย
ลอยสิไปลงใส่
เอาเอาลงหน่วยหน่อยนี่ก็ได้จ้ะ
มาพี่มาพี่มาพี่ มามาพินพินมาตามแม่มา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 พี่มาพี่มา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 โอ้ยมันจะร้อยดีทน้ำแม่จันอืมเราห่อนเนาะ
ลามไว้นี่ละ
จ้ะแล้วมานี่บ่อุ้ย
จ้า
เอามานี่เลยบ่
จ้าให้เราขึ้นน้ำจักหน่อยก่อนจ้าพี่แหลม
อืม
เดี๋ยวเราสิกินข้าวอุ้มนี่เพราะว่าเสือกมันหอด
เฮ้อกินก็สิเป็นหยังเนาะ
พุ่นเบิ่งเรามุดน้ำอยู่พุ่น
เพิ่มคาร์โบไฮเดรตไปในตัวตัวน้ำนมจะว่าสิได้หลาย
เอามุมนี่นี่ถือควายกินว่าแม่นหน่อยเทียได้พี่แหลมเนี่ย
มีคุณครับมีคุณ
ทรัพย์ อันนี้บักเอง อันนี้อุ้มบุญอีข้างหลังพูดอหย่างเพิ่มทรัพย์เพิ่มทรัพย์อุ้มบุญ
เก่งนะเก่ง
มาสไตล์ลูกใหม่เจ้าเก่งจะจำได้หรือไม่
เก่งเอ้ย มักลาแม่คือคนหูตัววะ
ยิ้มรอๆด้วยบ่เนี่ย
ยิ้มรอๆดูลูก
เป็นชุดนอน <laughs> ปกตินุ่งเสียนกับหมักกะโหลกเป็นชุดนอนแน่เนี่ย
สบายสบายของเฮาจ้ะ
คนอีสาน คนบ้าน นอกชนบท บ่อายได้จ้าผู้ใดสิว่าอุ้ยเป็นคนบ้านนอกก็สร้าง เพราะว่า พื้นเพมาแบบนี้เราจ้านุ่งสินนุ่งเสียกบักกะโลง เสือนี่ก็จะเป็นเสือผ้าฝ้ายด้ายดิบจ้านุ่งจนว่าเก่าจนว่าขาด
มันนุ่งสบายแม่จ้ะ
จ้า
อันนี้ก็เป็นผ้าฝ้ายอันนี้ก็เป็นสิ้นผ้าฝ้ายคือกันจ้ะนุ่งสบายสบายมันบ่ฮ้อนเนาะน้องอุ้ยเนาะ
จ้า
จ้ะ
มันเป็นแบบสบายแล้วก็เวลาถ้าหนาวจังซี่เฮานุ่งเสื้อผ้าฝ้ายมันก็มีความอบอุ่นขึ้น
อุ่น แม่น ยามร้อนมันก็บ่ร้อนมันก็สำบาย ยามหนาวมันก็อุ่นจ้ะสิ้นผ้าฝ้ายเสื้อผ้าฝ้าย
จ้า
มันนุ่งสำบายจ้ะพี่น้องอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นมรดก
ตกทอดจากตะปูตะปูทุนล่ะจ้า
แต่พ่อแต่แม่จ้ะเพิ่นก็พานุ่งเนาะจ้ะเนาะ
แม่นจ้ะตั้งแต่พ่อโซนแม่โซนพ่อตาแม่ยายตั้งแต่ ยุค ดึกดำบรรพ์พุ่นล่ะจ้ะเพิ่นพานุ่งศีลก็เลยได้นุ่งศีลหัดนุ่งไปสั่นล่ะจ้ะพี่น้อง
จ้ะ
อันนี้ก็บ่มีตะโคงตะขอดอกจ้าเป็นสินเหน็บหัวธรรมดา เพราะว่านุ่งแบบพี่แหลมบ่ได้เพราะว่าเอวองเอวบ่มีนะจ้ามีแต่เอวเกี่ยวแมงกินุน พี่แหลมหัวยังว่าเอวเกี่ยวแมงกินุน
มันบ่มีอันนั้น
ฟึบ <laughs> ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
อืม
อันคนก็งามย้อนแต่งแต่งย้อนหยังมีดอกไม้ดอกไรนี่ล่ะพี่น้องบัดนี้ก็สิยัดใส่น้ำกัน อันนี้ก็เป็นถุงยามเลี้ยงควาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เอามาร้องเพลงเหรอมันหยังเนี่ย อันนี้มันหยังเนี่ย
เอา ไหม
มันหยังเนี่ย โลโลเทส
ไหมยังวะเนาะ
อันนี้มันหยังลักตอก
ลักตอกตอกจนหัว้บาน
โอ ลักควายล่ามควายติเนี่ยโอ
ชอปเปอร์เรามาเลี้ยงเราก็สิใส่หมดแดง
้ยกันนึก เหลี่ยมไม้พร้อมนี่เป็นไม้ไผ่อย่างดี
พวกน่ะเบิ่งควานตอกลัก
สังเกตจนว่าลุยตอกจนว่าลุยจนเนี่ยโอ
สิ้ได้เฮ็ดลักให้ไหมอยู่
ยเนาะ เขาก็นึกว่าเก็บเห็ดได้เห็ดอัน
เฮ็ดบวกเท่า
เห็ดปวกเฒ่าปวกตาบที่ซั่นดอก ว่ามันสิได้แล้วเลี้ยงบ่แม่นตัวซั่น
บ่อันนี้ก็สิตั้งเจือกไว้ดี
อืม
ยามเมียก็ปล่อยควายไปก็สิพายถุงยามน้ำก้นจ้า
ว่างหันว่างต้นคลิปให้ไปเก็บผักกระถิน
จ้า
จะไปกินกับซุปหน่อไม้ส้ม
แซ่บดีเนาะพี่น้อง
แม่น
แต่ว่ายามนี้พี่แหลมปลาขอนให้เข้ากันคัก
โอ้ยอุ้ยถ้าถ้าปลาขอนอุ้ยเอิ้นพี่แหลมได้แล้วเนี่ย
พี่แหลมสิมาเอาติ
พี่แหลมสิมาถือวิ่งให้ <laughs> สิมาถือของถือคู่ให้
โอ้ยเนาะ ได้ได้จ้าเดี๋ยวให้มันน้ำขอนก่อนเดี๋ยวนี้น้ำบ่ทันได้ขอนเลย
เอา เอาไปหมกใส่ใบตะไคร้อันโอ้มันใส่ใบตะไคร้ใส่ตะไคร้ใบหอมผักูอีตัวโอ้
อีต อันบักพริกหลอไหมจ้า
ย เนียน
พี่น้องหูจักบักพริกหลอบ่
บักพริกน้อยๆเนาะ
หน่วยน้อยๆบักพริกอันเคี้ยบักพริกส้มบักพริกอันอิหยังโบราณบ้านเฮาไหมจ้า
พี่แหลมมักหมกใส่ใบตอง
โอ้ยแม่น
หอม
หมกใส่ใบตองแซ่บจ้าแต่ว่าคันไปหมกใส่ผักอีตูเหี่ยหมดพี่แหลม
ใส่ไฟ
<laughs>
แล้วก็ดังไฟขึ้นเนาะอุ้ยเนาะ
จ้า
เอาไปคูขี้เถ้าอย่างน้อย
อัน ยุงกัด <laughs> มาอยู่ในป่า
หอมโอ้ยบอกมาแล้วก็หิวข้าว
แม่นอยู่
ไปกินข้าวเลี้ยง
หมก
อันนี้กับ
หอมๆ
เวลาโผล่เพจพระอาทิตย์โผล่เพจใกล้จะได้เวลาหนึ่งข้าวแล้วไปหนึ่งข้าวยังมาเลี้ยงมันนี่โอ้ยกินแซ่บ
จักหน่อยเนาะข้าวไหม้ขึ้นเล้าพี่น้องเอ้ยมากินข้าวจี่นำกันอีกเด้อ
แม่น
เฮ้ยปีนั้นปีกายเฮาจี้ข้าวจี่แซ่บเด้อเนาะพี่แหลม
แม่น ข้าวไหม้มันสิหอมจ้ะข้าวหอม
จี้ท้าใครกินเท่าใดก็บ่อิ่มเป็น
กับอันนั้นเดี๋ยวเฮาเฮาเอาข้าวใหม่ๆไปเฮ็ดบั้งข้าวหลามนะอุ้ย
แม่นแม่นจ้ะ
โอ้ยหอม
แต่ว่าข้าวหลามนี่ปีนี้สิได้กินบ่
เอาอันไม้ไผ่เห็นไหมไม้ไผ่เนาะ
ไม่ไม่ไผ่บ้านก็ได้จ้ะไม่ไผ่บ้านไม่ไผ่ลำใหญ่ๆเฮาน่ะอันนั้นเฮ็ดบังเดียวกินได้สิบคนเลยจ้ะกินบ่หมดบังบักใหญ่เนาะพี่แม่
แม่นต้องเอาไปเผาเนาะ
จ้ะ
เอาไปเผาแล้วก็ผ่าออกมันสิหอม
เขาจักหน่อยก็ได้เกี่ยวพี่น้องคันผู้ใดอยากกินบังข้าวหลามต้องคอมเมนต์มาเยอะๆเด้อคันบ่
แม่นจ้ะ
คันบ่คอมเมนต์มาหลายๆบ่เฮ็ดจ้าบ่มีกำลังใจงอนนะ <laughs> มีงอนมีงอน
บั้งข้าวหลามที่พี่แหลมมักเฮ็ดพี่แหลมสิมามาแล้วพี่แหลมสิเอาบ่ได้เอาน้ำธรรมดามาพี่แหลมสิเอาน้ำบักพร้าวแหม
อืมแม่นมัน
คั้นเอากะทิแล้วก็ไปมาใส่ใส่บักใส่น้ำบักพร้าวใส่น้ำตาลจักหน่อยใส่เกลือน้อยหนึ่งใบเตยก็เอาลงย่องใส่หน่อยหนึ่งมันสิหอมหอมอุ้ย
จ้ะ มันก็สินิ่มแล้วก็
จ้ะ
ความมันความหวานมันก็สิเข้าไปในเม็ดข้าวสารเฮา
แม่น แม่นแซ่บมามาแล้วก็อยาก
แม่นอยู่ดอกแต่ว่าบ่ด่วนพี่แหลมเดี๋ยวเขาไม่ขึ้นแล้วเฮาต้องได้เฮ็ดถ้าพี่น้องบ่คอมเมนต์มาหลายๆเฮาก็บ่ต้องเฮ็ด
แม่น
เพราะว่าบ่มีกำลังใจเว้ยงอนแน่นี่
<laughs> ว่าสิว่าสองสาวคอมเมนต์มาตั้งหลายก็ไม่ได้กินเนี่ย
<laughs> หาไม้ไผ่บ่ได้ได้
<laughs> จ้ะอันเฮาก็ห่างหายไปโดนเนาะจ้าเนาะบางหันก็เดือนหนึ่งบ่ได้มาพ้อพี่พ้อน้องบัดนี้ก็เร่งคลิปจ้ะบัดเนี่ย
จ้า ก็สิคอยทยอยทยอยเฮ็ดออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆจ้าเพราะว่ามันมีอุปสรรคหลายอย่างจ้า
ย่าน จ้ะย่านพี่น้องห่างหายไปโอ้ยจำกันได้บ่เนาะจ้าอีสานรีวิวน้องอุ้ยพี่แรมมี่กับไปอ้วนควายดอนกับพ่อวัดเป็นตากล้องสิแม่จ้า
จ้า
จื่อกันได้แน่บ่จ้าห่างหายไปตั้งว่าเดือนหนึงว่าหั่นน่ะเนาะ
มิดอิ่มซิมเพิ่นว่าบักหอยไข่ว่าซั่น
<laughs>
<laughs> มิดคักหลาย
แฟนคลับบางท่านโทรมาหาไอ้อ้วนเนาะอันพ่อใหญ่อ้วนเจ้าคือบ่ไปถ่ายคลิปมาให้เบิ่งอีกเที่ยเนี่ยพะนะไอ้อ้วนก็ว่าข่อยยากอยู่ซั่นว่าเนาะ
เพราะว่าไอ้อ้วนก็บ่ได้ออกบ้าน
จ้ะ
อันหาลงเล้าแล้วว่า
จ้ะไอ้อ้วนเราก็ติดภารกิจจ้ะดูแล
จ้า โอ้ยว่าซั่นว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวจ้ะเราบริหารงานในครอบครัวตอนนี้เราก็ลงตัวแล้ว
จัก จักจักหน่อยก็เริ่มลงโตก็สิได้มาสังสรรค์พบปะกันให้พี่น้องป้องปายเฮาได้เบิ่งอีกคือเก่าล่ะจ้า
จ้ะ เพิ่มครับตอนนี้ก็ใหญ่เป็นสาวน้อยแล้วจ้ะเนี่ยกำลังเสียนซ้อนสาวคนน่ะอุ้ยพี่น้องว่าต่างตาป่ะจ้ะกำลังเป็นสาวเอาเนาะ <laughs> กำลังเป็นสาวน้อยถ้าแม่นอันผู้บ่าวก็กำลังตอมแล้วจ้ะเดี๋ยวนี้กำลังเป็นสาวน้อย
อันผู้บ่าวนั่นเด้ตอมเดิน
ไว้ละอ่อนผู้บ่าวเก่งก็ซ้อมซ้อมซ้อมเพิ่นน่ะตอนนี้น้องบุญคำกับน้องออมสินน่ะกะลามมาอยู่พูนห้วยทั้งพุ่นจ้าส่วนทั้งน้าทั้งพุ่นละทั้งหัวหน้าพุ่นละจ้าลามไปทั้งพุ่นเพราะว่าออมสินกับลูกต้องอนุบาลไปทั้งพุ่นสิข้ามมาทั้งพี่ก็ลำบากลำบากเพราะว่าลูกน้อยอยู่ต้องอนุบาลไปทั้งพุ่นจ้ะอันนี้กับประถมกับมัธยมแล้วกับมหาลัยแล้วจ้ะนะ <laughs>
แต่อันเกี่ยวเขานี่ล่ะพี่น้องสิได้ม่วนกรุบอยู่
จ้ะคณะหยัง
อันม่วนกรุบจ้ะคณะม่วนกรุบ
คณะมันคม
คณะม่วนกรุบคักตัวบัดนี้
อืม
ก็เหลือหม่องล่ามหม่องให้ได้แหนได้เล็มกับมีแต่อยู่หม่องนี้ล่ะจ้ะหม่องอื่นมันก็ไถเริ่มไถสิปลูกอ้อยปลูกมันกันแล้ว
จ้ะ ตอนนี้น้องอุ้ยควายในคอกนี่ก็คือมีจากตัวแล้ว
หกจ้ะ
มีหกตัวแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
เริ่มแรกเดิมทีที่เอาควายมาเลี้ยงน้องอุ้ยสิมีควายอยู่อ้าวแม่นหยัง
หนึ่งตัว หนึ่งตัวพี่แรม
<laughs>
ตัวแรกคือเจ้าเกงจ้า
เออ โอโอแมนตัวเลขคือเจ้าเก่งเขาก็ไปซื้อออมสินมาใส่เพิ่มอีกเนาะเลยเนาะ
จ้า แมนแล้วก็ปีต่อมาค่อยเพิ่มมีออมสินจ้า
จ้ะ
แล้วปีต่อมาอีกออมสินก็ให้พูนทรัพย์
จ้ะต่อมาอีกอะ
ต่อมาอีกไอ้ใจดีเพิ่นก็ให้อุ้มบุญมาจ้า
แมน
คือปีกายนี่เพิ่นให้อุ้มบุญมาจ้า
อันนี้คืออุ้มบุญเนาะ อืม
ปีนี้ก็เลยหาทุนไปเอาเพิ่มทรัพย์มาเพิ่มอีกจ้ะแต่น้อยๆนี่ซ้ำพูนทรัพย์นี่เพิ่นสิบ่ฮู้แบบนี้บ่บ่แม่นว่าบ่ฮู้แบบที่ว่าสิโซนคนอีหยังได้จ้ะคือสิแค่แค่ก็คือบ่เชื่องบ่ฮู้นะจ้ะแบบ
อืม จ้ะ
แล่นหนีบ่ให้คนเข้าใกล้ แต่เดี๋ยวนี้นี่ขี้อ้อนมัก มาใหญ่เลยอันดับแรกเลยจ้ะ
จ้ะ
แห่งเห็นเขามันเล่นกับน้องน้อยๆจังซี่โอ้ยรู้สึกเพิ่นนี่สิเรียกร้องความสนใจหลายเดี๋ยวนี้
นี่เลยจ้าเจ้าเก่งอ่ะพี่น้อง แล้วก็ เป็นควายที่เชื่องแสนหู้อีกอย่างหนึ่ง เราไถนะ ได้แบบว่าแบบ สำบายนะจ้าเพราะว่าฝึก
จ้ะเก่งแล้วปีนี้
ฝึกอยู่จากมือเขาอุ้ย
ฝึกอยู่เจ็ดมือเต็มๆจ้ะพี่แรม
จ้ะ
ฝึกอยู่เจ็ดมือเต็มๆมือที่แปดมือมือที่เจ็ดเริ่มปล่อยเสือกได้จ้ะ
จ้ะ
กับปล่อยเสือกมาได้ตลอดเลยที่นี่ อันได้แชมป์หยังได้แชมป์ไทยนะเป็นอยู่บ้านนอกอยู่ในไฮ่จ้ะนี่
<laughs> เขาก็เลยให้เจ้าเก่งเนี่ยเป็นควายงามของอีสานรีวิวจ้ะ <laughs> เขาก็บ่ได้ไปรับรางวัลมาได้ใส่ดอกรางวัลเขาก็ให้เราให้เราเองโดยอัตโนมัติจ้ะเขาให้เองคัดสรรเองจ้ะ เป็นควายงามแบบบ้านๆจ้ะพี่น้อง เขาก็บ่ได้ไปแข่งกับไผเขาก็ อยู่กับเจ้าของจ้ะความภูมิใจกับ มันก็จะมีกับเจ้าของอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะจ้ะเขาเลี้ยงเขาก็ฮัก
จัง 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 เพิ่นว่า ปีสองปีอายุควายได้ประมาณสองปีกว่า มันสิเอายาก
จ้ะ
ก็ถือว่าเป็นบุญของอุ้ยอยู่ เราก็มีนิสัยแบบนี้มาแต่แต่ที่เอามาเลี้ยงเลยจ้ะแบบ บ่บ่ถึงกับว่าเฮ็ดเอายากเลี้ยงยากอีหยังนะจ้ะ
พี่น้องเบิ่งดูจ้ะ จักสูงบ่สูงเห็นพี่แหลมบ่
บ่จ้า
เห็นพี่แหลมบ่จ้า
เห็นหมวกพอมีมิมนี่ล่ะ
เก่ง พระเอกของช่องตั้งไหนจ้ะ
แล้วอัน เราก็สิได้ สี่ปีเต็มกะวันที่สิบเอ็ดธันวา
อืมจ้ะ ชอปเปอร์เนี่ยขึ้นขี่ประจำ
จ้ะประจำ
มีมีแฟนคลับถามว่าน้องชอปเปอร์ยังขี่เจ้าเก่งคือเก่าบ่
ขี่คือเก่า
คำตอบก็คือ
ขี่คือเก่าจ้ะเวลาไปเลี้ยงไกลๆเพิ่นก็สิขี่เจ้าเก่ง
จ้ะ
ก็สิจูงเอาออมสิน
จ้ะ
ออมสินสิเป็นสิจูงนำก้น
จ้ะ
ขึ้นหลังขึ้นหลังเจ้าเก่งแต่ว่าจูงเอาควายจ้ะ
จ้ะ
แถมอุดมสมบูรณ์ส่ำใดนะนะอุ้ย
เป็นยัง
เพราะวัดเห็นไก่ป่าบ่ไก่ป่าอีหลีเด้พี่แหลม
โอ้
อ่ะมันมันสิอยู่ที่ต้นดูขึ้นไปค่ะ
อืม
เพราะว่าแถวนี้มันเป็นป่าเก่าเนาะจ้ะมันเป็นแบบ ป่าธรรมชาติหลายกว่า
จ้ะ กินจ้ะ
มันสิลงมากิน ข้าวในไร่นาเฮานี่ล่ะ
จ้ะ จ้าพี่น้องมื้อนี้ พี่แลมมี่กับน้องอุ้ยฮัลโหล <laughs> พี่แลมมี่กับน้องอุ้ยกะต้องลาไปก่อนน้อยจ้าเนาะเฮาสองคนกะสิเลี้ยงควายจนค่ำแล้วก็สิเอาควายไปนอนน้ำ
ถามทงอีกคือเก่าล่ะจ้ะ
ข้ามทุ่งไปนอนน้ำแล้วก็ไปเข้าคอกแล้วก็สิกลับบ้านไปหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำจ้ะพี่น้องหิวข้าวแล้วจ้าเว้ามาแล้วกะโอ้ยเนาะ
<laughs> บ่มีคำหยังนอกจากเนาะเหรอจ้าพี่น้องวันนี้เดี๋ยวพบพ้อกันได้สองสาวกับอีกหนุ่มหนึ่งหล่อจ้า
จ้า
ได้กันคลิปใหม่คลิปหน้ากับอีสานรีวิวของเฮาจ้าวันนี้ก็ต้องสำบายดีสุผู้สุคนจ้า ขอบคุณจ้า
ฝากช่องให้พ่อวัดนะ
จ้า
อ๋อพี่แหลมเขาลืมอันหนึ่งเด้
อันไหนจ้า
ผู้ใดอยากฟังฝรั่งว่าบ่เป็นก็สร้างแต่ว่าอยากฟังอยากเห็นสองสาวสวยๆจังซี่ก็อย่าลืมเข้าไปในช่อง
วัด Channel
จ้า
จ้า
เป็นรายการอีสานรีวิวในภาษาฝรั่งเนาะ
แม่นจ้ะ
จ้า
จ้า
บ๊ายบายค่ะ <laughs>
พิมจ้าพิมจ้า